เขาสวนกวาง เขาเรียกอะไรไปเช่ารถ ตรงไหนฮะ
หนึ่งชั่วโมงสี่ร้อยมัดจำสองร้อยเป็นหกร้อยบาทค่ะ
ลามิงโก้ กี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 เกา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  เท่าไหร่นะ ไหน สนใจ เห็นไหม สวัสดีครับ เขาสวนกวาง เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าหน้าที่เรื่อง เอ่อ รถกอล์ฟนะครับว่า เช่ายังไงแล้วก็ไปตรงไหนได้บ้างญาติครับ
ค่ะ
อ่าผมอยากถามเรื่องรถกอล์ฟมาครับ
อ๋อรถกอล์ฟรถราง
เดี๋ยวติดต่อเช่าด้านล่างนะ
ด้านล่างเลยค่ะเลี้ยวขวาตรงนี้
ใช่ค่ะ
ไปที่ไหนได้บ้าง
เดินตามสะพาน
เอ่อจะสามารถขับไปเที่ยวชมในซูโซนนะคะตอนที่เราจะไปชมสัตว์ค่ะ
ด้านในเลยค่ะขับได้หมดขับได้ทั่วเลยค่ะ
แผนที่มีขายไหมครับ
นี่ค่ะสแกนตรงนี้เลย
อ๋อสแกนตรงนี้เลย
ถ่ายรูปไว้ก็ได้
หนึ่งชั่วโมงสี่ร้อยมัดจำสองร้อยเป็นหกร้อยบาทค่ะ
ครับ
เจ็ดแปดนะครับ ขึ้นรถแล้วครับ
รถกอล์ฟจะมีสองแบบนะครับ จะมี อ่าสามร้อยบาทกับสี่ร้อยบาท ค่ามัดจำสองร้อย ใช้ได้หนึ่งชั่วโมง เลทไม่เกินสิบนาที ไป ตรงนี้จะเป็นตารางเปิด การแสดงนะครับ ก็จะมี ก็จะมีรอบเช้ารอบบ่าย แนะนำให้มาถึงประมาณสักเที่ยงพอดีครับ หรือไม่ก็สิบโมงเช้า เข้ามาดูด้านใน อันนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มีปัญหา สอบถาม มาติดต่อตรงนี้ได้เลย ไปทีนี้เดี๋ยวเราจะขับรถกอล์ฟ ฟลามิงโก้ ไป
แม่น้อง ดูหน้าลูกก่อน
งงงง สถานีหมีฮะ หมีควายหมีหมาโอ้เห็นแล้ว กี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 เรียกหมูเรียกหมีไงวะ พี่หมีเกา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  อันนี้นกอะไรอ่ะ มีป้ายไหม อ๋อนี่ไง
นกกระยาง
กาบบัว นกกาบบัวอันนี้ใช่เสียงนกกาบบัวไหม
เสียงเป็ด
เหรอนกเป็ดเหรอ อ่ะไปต่อ อาณาจักรนก นกกระตั้วหงอน นกกระตั้วใหญ่หงอนชมพู หงอนชมพูนี่ทำไมสีเหลือง
รถถังก็มาใช้ได้อยู่นะ ไก่ลูกไก่
ทีนี้หลังจากออกมาจากอาณาจักรนกก็จะเป็นคาปิบาร่า ขบวนพาเหรดหนูยักษ์หนูใหญ่ใช่ไหม อันนี้เป็นคาปิ ร่านะ อืม สถานีคนชอบแรด เขาเขียนไว้งั้นนะ ในป้ายคำอธิบายเขียนว่าแรดขาว เพศผู้ฮีโร่น่าจะชื่อไหม เกิด สองห้าห้าสี่ นำมาจากแอฟริกาใต้
ป้าป้าป้า
สู่สวนสัตว์ขอนแก่น สิบห้า มิถุนา ห้าหก อ๋อ ประมาณสองขวบ สองขวบก็เอามาที่นี่ แรดเราก็จะเฉลี่ยอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี ตั้งท้อง สิบหก เดือนถึง สิบแปด เดือน ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว น้ำหนักเท่าไหร่นะ ไหน ตัวนี้เหรอ อันนี้ตัวอะไรนะ สปริงบ็อกซ์ มาจาก มาจากแอฟริกาใต้ สปริงบ็อกซ์ ตื่นตาตื่นใจ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โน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 
และตัวใหญ่เลยค่ะ
ไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู สิงโตต่อเลย เอา เอาไปดูเสือขาวดีกว่า โอ้ สวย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  สิงโตอยู่ข้างหน้า นี่ อันนี้เสือขาว โอ้ย สวยมาก สวยมาก ต้องถ่าย ต้องได้ถ่าย อ๋อ สวยครับ สวยสวยสวย สวยมากเลย เพศผู้เพศเมีย นี่ไง พี่บอดี้กับพี่เตย พี่บอดี้เพศผู้เกิดปีห้าสาม พี่เตยเพศเมียเกิดปีสี่สาม อายุเฉลี่ยเท่าไหร่ อายุเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ตั้งท้องนาน หนึ่งร้อยเก้า วัน ออกลูกเฉลี่ยครั้งละสามตัว สถานีต่อไปครับจระเข้น้ำจืด แต่ไม่ดูหรอก ฮิปโปโปเตมัส <coughs> ไหนขอ ดูหน่อย ไม่เจอเลยไม่เห็น ไปไม่เห็นก็ไปฮิปโปหาไม่เจอฮะ มาจาก แอฟริกาอายุประมาณสี่สิบห้า สี่สิบถึงสี่สิบห้าปีแต่ตอนนี้เราไม่เจอเขานะครับไม่รู้พี่เขาอยู่ไหนก็ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ อันนี้คือกวางซิก้าครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพนิดนึงแต่พี่เขาไม่ค่อยอยากให้ถ่ายเท่าไหร่ พี่เขาเดินอยู่ไกลๆเลย ได้ตัวหนึ่ง ขอถ่ายหน่อยครับ อ่านไว้เลยเนี่ย กุ้งแสนกวางเหรอใช่ไหม ทอดใหม่ๆแดงแดงๆอยู่เลยเนี่ย มันเป็นเก้งคุณเก้งเผือก ตื่นตาตื่นใจ ตื่นตาตื่นใจ เห็นไหม อ่ากลับมาเรียบร้อยครับคืนรถเรียบร้อย สำหรับสวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับ จังหวัดขอนแก่น ขับรถออกจากอำเภอเมืองมุ่งหน้าจังหวัดอุดรนะครับ เราจะผ่านอำเภอน้ำพองก่อน แล้วก็ถึงอำเภอเขาสวนกวางอ่าแล้วถึงแยกไฟแดงใหญ่ให้เลี้ยวขวามุ่งหน้าเข้ามา ห้า กิโลเมตร ก็จะถึงสวนสัตว์เลยครับ ที่นี่ก็จะมีสวนน้ำด้วย แล้วก็มีรถกอล์ฟให้บริการนะครับ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสี่ ตอนนี้ก็เก็บภาพดูชมสัตว์เรียบร้อยเป็นวันสบายๆครับพาครอบครัวมาเที่ยว เดี๋ยวก็จะกลับกันละ คลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ